น้องเมอรี่ ทับไปแล้วนะคะ ได้1 เดือน ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดือนกับ5 วันนะจ๊ะ ไม่รู้จะติดไหม ค่าทับ10,000ไม่รู้จะได้ลูกหรือเปล่า เมอรี่ ให้แม่ดูนมสิลูก ดูนมสิ ดูนมดิ เมอรี่มาดูนมก่อนเลย ดูนมก่อน ติดไหม มาดูนมก่อนเร็ว มา ดูนมก่อน น้องจะซนมากนะคะ ไม่นิ่งนะคะ ไม่เหมือนแม่ของเด็กๆพวกนี้นะคะ น้องมันนี่จะนิสัยดีเรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ ดื้อขนาดท้องเนี่ยปล่อยไม่ได้ แกจะวิ่งเลย วิ่ง ไม่กล้าปล่อย เอาดูนมหน่อย ดูสิ ดูนมดิ นอนลง นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง น้องเพิ่งรับวัคซีนวันนี้นะคะ ไม่ร้องเลย รับวัคซีนไม่ร้องเลย เก่งมากเลยน้องโคนันกับน้องลักกี้ <coughs> โอ้นาน ท้องหรือเปล่าไม่รู้ ท้องไม่โตเลย เดือนกว่าแล้ว ขอดูนมหน่อย เดี๋ยว ขอดูนมหน่อยสิ มา มา ขอดูนมนิดนึง มาดูนมสิ ท้องไหม ดูนมก่อน ขอดูนมก่อน มา ดูนมหน่อยดิ ดูนมก่อน ดูนมก่อน มา มา ดูนมก่อน มาดูนมหน่อยดิ ขอดูนมหน่อยดิ ขอดูนมก่อนเร็วๆ ขอดูนมก่อน ท้องไหม ท้องไหม ดูนมก่อนลูก หนูมีลูกหรือเปล่า แม่ อีแม่สิเสียเงินหมื่นถิ่มซื่อๆ บ่ลูก มีลูกซ้ำบ่ล่ะ ค่าทับตั้งเป็นหมื่น มีลูกหรือเปล่าเนาะ ติดหรือเปล่า ไหนดูสิ ดูสิลูก ดูสิ ดูนมก่อนลูก นะ ขอดูนมก่อน ขอดูนมหน่อยลูก ขอดูนมหน่อยค่ะ โอ้ย ย่านบ่มีอยู่จ้ะ มึงเนี่ย <coughs> ท้องน้อยๆ นึงไหม โอ้ น่าจะไม่มีอะค่ะ ไม่ติดแน่เลย ไม่ติดแน่ๆ เลยเนี่ย ไม่เห็นมีเลย น้องเมอรี่ ไม่ได้ ไม่มีลูกแล้วลูก จะเงินหมื่นทิ้งเฉยเลยนี่ ทับตั้งหมื่นหนึ่ง ไม่ได้ลูกเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตน้องเมอรี่แล้วก็เด็กๆ ให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ